ยีราฟของเรา
ยิ้มยาวเฟื้อยเลยหน้า ขาอ่ะมาลูกมา
ขยับมา ระวังนะลูกอย่ายื่นมือไปนะคะ หัวอยู่ไหนเนี่ย
ป้อนอาหารได้จับได้ค่ะสำหรับยีราฟนะคะทักทายอย่างใกล้ชิดเลย ค้อน
มอง
โอ้โหตัวใหญ่อะ
สูงมาก
เรียบร้อยเสบียงไม่มีเดินหนีแล้วนะคะ วันนี้มาทักทายหนึ่งตัวสำหรับค้อนเงินค่ะส่วนอีก สามตัวที่เหลือเดี๋ยวตามหากันด้านหน้านิดหนึ่งนะคะจะดักรอต้อนรับเราอยู่อีกหรือเปล่าหรือว่านั่งพักกันไปแล้ว
ขี้ด้วย เอาปูปูด้วย <laughs> ยกหางล่ะ เห็นมันยกหางอ่ะ เดินไปขี้ไป
ไปแล้วนะคะ
เดินหน่วยนานมาก
เหมือนกันนั่งพักซะแล้ว อิ่มๆเรียบร้อยตอนนี้ไม่สนเท่าไหร่นะคะ ของกูดูใหญ่นะคะและก็ซ้ายมือนี้สำหรับอีแลนด์นะคะรูปร่างเขาคล้ายกับวัวค่ะสองชนิดนี้ก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีป้อนอาหารได้จับได้อีกเหมือนกันนะคะสำหรับทั้งกูดูและก็อีแลนด์
ตัวอะไรอ่ะ
อีแลม
เขาสวยงามแต่จะมีแค่ชุดเดียวนะคะหักไปแล้วไม่งอกใหม่ค่ะสำหรับเขาของสัตว์ในตระกูลแอนทิโลปพวกนี้นะคะบางตัวรูปร่างเหมือนกวางค่ะบางตัวรูปร่างเหมือนวัวเหมือนม้านะคะ
ชะโงกเข้ามาเลยอ่ะ
มาอีกตัวแล้วสำหรับลักษณะของอีแลนด์นะคะตัวนี้ซ่าค่ะเขางัดกับต้นไม้นะคะเขาหักไปแล้ว
กินพวงมาลัยเหรอ
เขาใหญ่มาก โอ้
นิดนึงนะคะ แอบเบี้ยวเล็กน้อย
ดูเขา หล่นข้างไป
ก็ยังตัวเล็กกันอยู่นะคะสำหรับลักษณะของอีแลนด์สอบประลองความแม่นค่ะโยนอาหารเข้าปากฮิปโปนะคะด้านนี้
เขาฮะ
เป็นรถมาแล้วก็จะมารออ้อนขอเสบียงนะคะ แต่ถ้าอยู่ในธรรมชาติการอ้าปากของเขาจะเป็นการข่มขู่ศัตรูค่ะโดยการโชว์เขี้ยวนะคะ
โอ้อาปากด้วย โอ้ อืม
ก็เป็นช่วงเวลาออกหาอาหารค่ะขึ้นมาตามหาอาหารกันอย่างเต็มที่นะคะอ้าปากรออีกได้ยินเสียงเสบียง
อ้าปากอีกแล้ว
เอาให้เดี๋ยวจะให้วะ
รอเกอร์กันเล็กน้อยค่ะตอนนี้ ตามหากันในน้ำนี่ค่ะระหว่างวัวแอฟริกาและก็วัวของเอเชียนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย วาตูซี่นี่ก็อยู่ขวามือนะคะเขาใหญ่สวยงามมากๆส่วนของเอเชียเราอยู่ซ้ายมือค่ะลักษณะรูปร่างพอสู้ได้อยู่นะคะแต่ลักษณะเขาแพ้นิดนึง ตัวเมียสีน้ำตาลแดงตัวผู้สีแมมกันนิดนึงนะคะขึ้นมาจากบ่อโคลนสปาส่วนตัว อยู่ด้วยกันกับลูกของวัวแดงนะคะ จะได้ทั่วถึงนะคะ
น่ารักนะรู้หน้าที่
อันนี้ก็รอสวัสดีด้วยนะคะ
น่ารักอ่ะ
รอส่งเรากันค่ะสำหรับช้างเอเชียน่ารักแบบนี้เลย
ไม่มีใครสั่งเลยนะเนี่ยเขาอันนี้เองเลยอะ
น้ำไหลรอบเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะขอบคุณและก็สวัสดี